จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูจ้านึ่งปลาเทโพน้ำมะนาวจ้านี่ปลาตัวใหญ่ก็เลยต้องปาดครึ่งจ้านี่ ตัวโลกว่าจ้านี่โลสองขีด ใช้ซึ่งบ่ได้ซึ่งมันเบอร์น้อยจ้า เบอร์สามสิบสอง ก็ต้องปาดครึ่งจ้าเป็นปลาเนื้ออ่อนจ้านี่ โอ้ขาดบ่น้อ บังก่อนจักน้อยๆจ้ะ บังส่ำนี้แหละจ้ะ ปลาตัวใหญ่จ้ะก็เลยต้องตัดครึ่ง เบิ่งไปก็สิบ่งามดอกจ้ะเพราะว่า อาจสิเอาใส่ เป็นตัวมันก็ใส่บ่ได้จ้ะ มันเลยซึ้งจ้ะ เกลือจักหน่อยจ้ะนี่ บ่ค่อยเค็มก็บ่แซ่บจ้ะ มันสิออกรสจืดจักหน่อย ปลานี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนก็คือปลาข่างนั่นล่ะจ้ะใส่รสดี นึ่งก็ต้องนึ่งมีแนวรองจ้ะ ท่านก็ยกบ่ได้ มักจั่งซี้แหละจ้ะ วันนี้เราก็เฮ็ด จ้ะนี่ นี่ขนาดตัดครึ่งได้จ้ะ ยังพอดีเลยนี่ ใส่ตัวนี้ละหนึ่งจ้ะ จะปิดฝาไว้ก่อนจ้ะนี่ ปลาเทโพจ้ะ จ้ะนี่ก็จะเตรียมเครื่องค่ะ มะนาวจ้ะนี่ จ้า ตอนนี้ก็สุกแล้วจ้านี่ สุกแล้วจ้ะ ให้มันเย็นจักหน่อยก่อนจ้านี่ นี่ก็น้ำตาลด้วยจ้านี่ เตรียมน้ำซอสน้ำซุปนี่แหละจ้ะ น้ำตาลมันละลายก่อนจ้ะกระเทียมหั่นเป็นแว่นจ้ะนี่ พริกหั่นกับกระเทียมจ้ะ เทียมดองด้วยจ้ะนี่ จ้ะใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ มะนาวจ้ะนี่ ผงนัวจ้ะนี่ จ้ะนี่ก็สิเอาน้ำพริกราดจ้ะนี่ จ้ะนี่ก็สิโรยต้นหอมผักชีจ้ะ หอมเปรย์ ป้ามื้อนี้ให้เบิ่งแค่ซ้ำนี้แหละจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ